สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่ออนเอาเสื้อมาโชว์ พอดีแม่ออนก็แมทกับ ผ้าถุงสามกษัตริย์นะคะ เป็นอ่า เป็นก้างปลาลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อสิบสองกลีบที่แม่ออนถักนะคะ รอบอกก็จะอยู่ที่ สิบสองดอกนะคะเพื่อนๆ สามแปด สามเก้า สี่สิบใส่ได้นะคะ แขนก็จะประมาณนี้ คือแม่อ่อนไม่อยากจะ ไม่ตัวนี้คือจะไม่ทำให้มันตัวใหญ่ จะใส่กับผ้าถุงแล้วก็จะมี อ่าเข็มขัดรัดพุง <laughs> แต่ไม่รู้จะรัดได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ แต่ในส่วนตัวก็คิดว่ามันมันจะเขินไปไหม นะคะว่าจะเอาพัดลงอีกสักดอก แต่พอดี ผู้ช่วยว่าพอดีแล้ว <laughs> พอดีแล้วประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ไปวัด ใส่ทำบุญสัก สัก สักตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีเรสเยอะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคไหมคะ รู้สึกว่าแม่อ่อนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอีกมาหนึ่งกิโลนะคะ เมื่อก่อนได้หกสิบสามตอนนี้จะเป็นหกสิบสี่แล้ว